ข้อห้ามสำคัญของผู้ที่จะเข้าป่าคำชะโนด เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าป่าคำชะโนดแห่งนี้คือดินแดนของพญานาค เดิมคนท้องถิ่นจะเรียกที่แห่งนี้ว่าวังนาคินคำชะโนด เพราะมีบ่อน้ำผุดขึ้นกลางดงชะโนดมีลักษณะเป็นบ่อน้ำเล็กๆแต่กลับมีน้ำซึมออกมาตลอดเวลา ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคประทานมาให้ ซึ่งเชื่อว่าใครที่มาอธิษฐาน ขอสิ่งที่ปรารถนาหน้าบ่อน้ำแห่งนี้ก็จะได้ตามที่ประสงค์หากแต่สิ่งที่ขอนั้นต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นบางคนก็นำน้ำในบ่อไปดื่มกินเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย แต่ความเชื่อและความศรัทธามันไม่ได้เกิดกับทุกคน เพราะมีบางคนที่ได้ลบหลู่ โดยตักน้ำจากบ่อมาล้างเท้า จากที่จะหายป่วยกลับได้รับความทุกข์ทรมานมากกว่าเดิม ส่วนข้อปฏิบัติและข้อห้ามของผู้ที่จะเข้าไปในป่าลี้ลับคำชะโนดแห่งนี้คือต้องไม่สวมหมวกแว่นตากางร่ม ห้ามใส่รองเท้าทั่วทั้งบริเวณป่า และที่สำคัญห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่เข้าไปโดยเด็ดขาด เพราะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการดูหมิ่นผู้ปกปักรักษาผืนป่า ซึ่งในอดีตมีอีกหนึ่งข้อห้ามสำคัญในการจะเข้าไปในป่าคำชะโนดคือห้ามใส่เสื้อสีแดง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหากใครที่ใส่เข้ามามักจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆจนทำให้อยู่ในบริเวณป่าแห่งนี้ไม่ได้ แต่พอได้ทำพิธีขอยกเว้น จึงทำให้ใส่เข้ามาได้ สำหรับป่าคำชะโนดมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า มีพญานาคอยู่สองตนได้ปกครองเมืองกระแส โดยครึ่งหนึ่งเป็นของสุโธทนาคส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของสุวรรณนาค ทั้งสองปกครองเมืองอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่มีข้อตกลงร่วมกันอยู่ว่า ถ้าเมื่อฝ่ายใดออกไปล่าสัตว์หาอาหารอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่ไป เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกันและเมื่อฝ่ายที่ออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาได้นั้นให้นำมาแบ่งกันอย่างละครึ่ง เมื่อสุทโธทนาคออกไปล่าสัตว์ได้เนื้อช้างมาจึงนำเนื้อช้างที่ได้แบ่งให้สุวรรณนาค พร้อมทั้งนำขนของช้างไปยืนยันว่าเป็นเนื้อช้างจริง เมื่อถึงคราวที่สุวรรณนาคออกไปล่าสัตว์ครั้งนี้ได้เม่นมาเป็นอาหารจึงได้นำเนื้อเม่นและขนเม่นไปมอบให้สุทโธทนาคเหมือนเช่นเคย แต่สุทโธทนาคกลับแสดงความไม่พอใจเพราะ เมื่อดูจากขนของเม่นที่มีขนาดใหญ่กว่าขนของช้าง ปริมาณเนื้อที่ได้ก็ควรมีมากกว่าเนื้อของช้างแต่ปริมาณเนื้อนั้นกลับมีน้อยกว่ามากนัก จึงคิดว่าสุวรรณนาคไม่มีความซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผล จึงเกิดสงครามระหว่างสุทโธทนาคและสุวรรณนาค พอพระอินทร์ได้ทราบเรื่องจึงหาวิธีการที่จะทำให้พญานาคทั้งสองหยุดทำสงครามกัน โดยให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำขึ้นคนละสาย ถ้าใครสร้างได้ถึงทะเลก่อนก็จะให้ปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำนั้น สุทโธทนาคเป็นผู้ที่สร้างแม่น้ำได้เสร็จก่อน จึงมีปลาบึกขึ้นอยู่ในแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียว และเมื่อเป็นเช่นนั้นสุทโธทนาคก็ได้ขอทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์ไว้อีกสามแห่ง หนึ่งในนั้นคือคำชะโนดซึ่งมีต้นคำชะโนดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ให้กับสุทโธทนาค พร้อมบริวารสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ และตั้งบ้านเมืองปกครองอยู่ที่คำชะโนดในเวลาข้างขึ้นสิบห้าวัน และอีกสิบห้าวันข้างแรมให้กลายเป็นนาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน